กล้องของบ่าวสาวนะคะ เพื่อจะได้ภาพเก็บเอาไว้เป็น
นี่ครับนิดนึงครับ
ที่ระลึกด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าสาวของเราทำการหยิบแหวนขึ้นมา เจ้าสาวคะอย่าเพิ่งสวมค่ะ เรามีคาถาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวท่องตามนะคะ แล้วก็มองไปที่แหวนก่อนค่ะ เอาแหวนเจ้าบ่าวขึ้นมานะคะ มองไปที่แหวนท่องคาถาตามเรา พุทธังเอาสตังค์ให้เมีย
พุทธังเอาสตังค์ให้เมีย
ธัมมังเอาสตังค์ให้เมีย
ธัมมังเอาสตังค์ให้เมีย
สังฆังเอาสตังค์ให้เมีย
สังฆังเอาสตังค์ให้เมีย
หาได้กี่บาทกี่สตังค์ก็เอาสตังค์ให้เมีย
หาได้กี่บาทกี่สตังค์เอาสตังค์ให้เมีย
เป่าเพียงเพียงไป3ครั้งค่ะ เพียงรักกูหลงกูรักกูหลงกูสวมเลยค่ะ นี่คือคาถานะคะ ท่องนะคะ ทุกวันนะคะ การันตีว่าได้ผลแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวนั้นเริ่มหน้าซีดแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เอาละค่ะ สวมนะคะ ช้าๆ
ช้าๆครับ